ทุกคนดูบ้านหลังนี้แล้วชอบมาก
เจมา
คือบรรยากาศหมู่บ้านก็เงียบสงบนะคะ แล้วก็นี่ค่ะบ้านเนี้ยตกแต่งสวยมากๆเลยค่ะ ทำเลดีมากใกล้รถไฟฟ้าด้วยค่ะ อยู่ตรงคลองถนนนะคะ หลังนี้นะคะบอกได้เลยว่าแบบใครที่แบบว่าชอบอยู่บ้านนะคะ ต้องหลงรักแน่นอนเลยค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะ ตื่นเช้ามาเนี่ยได้สัมผัสกับบ้านที่แบบสวยงามลงตัวแบบนี้นะคะ พร้อมกับมีพื้นที่นะคะแบบว่าทำสวนนะคะ นั่งเล่นจิบชา รับลมเย็นๆนะคะ หรือว่าจะดื่มกาแฟอุ่นๆเนี่ยโอ้โหฟินมากๆเลยค่ะ และหน้าบ้านนะคะก็ยังมีพื้นที่นั่งเล่นนะคะ แบบนี้กว้างๆเลยนี่ค่ะ กว้างมากๆนะคะ นั่งเล่นปิ้งหมูกระทะได้เลยค่ะ ด้านริมตรงนั้นนะคะ เราก็ปลูกต้นไม้ได้นะคะ แล้วก็หลังนี้นะแถมในส่วนของแท้งน้ำปั๊มน้ำให้เรียบร้อยเลยค่ะสำหรับหลังคาลานจอดรถนะคะ
ค่ะ
ก็สูงแบบนี้เลยค่ะ
นี่
ทำให้บ้านนะคะ ดูโปร่งโล่งสบายลมเข้าเย็นๆเลยนะคะที่สำคัญนะคะ
และ
ไม่ต้องกลัวว่าจะไปทำงานสายนะคะ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยนะคะ เป็นคลองถนนนะคะ บางใหญ่ แล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าด้วยค่ะ เดินทางสะดวกมาก เอาละค่ะ ด้านนอกว่าสวยแล้วนะคะ ด้านในเนี่ยตกแต่งสวยงามมากๆเลย ใครที่ชอบในเรื่องของบ้านสวยๆนะคะ เจ เจ Home แนะนำหลังนี้เลยค่ะ ตัวบ้านนะคะก็กว้างมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
หลังนี้นะคะมาในขนาดนะ สามสิบหก ตารางวาค่ะ สี่ ห้องนอนเลยนะคะ สอง ห้องน้ำตกแต่งให้ลงตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่มความหรูหรานะคะ ในส่วนตัวบ้านเนี่ยด้วยการตกแต่งทุกจุดเลยนะคะทำให้บ้านเนี่ยดูน่าอยู่น่านั่งน่าแบบน่านอน โอ้โห คือเรียกว่าอยู่ได้แบบสบายใจมากๆเลยอะค่ะ และหลังนี้นะคะก็อยู่ต้นซอยด้วยค่ะ อยู่ซอย หกทับสี่ ต้นโครงการเดินทางสะดวกมากแต่งทั้งหลังสวยงามลงตัวแบบนี้นะคะ
สี่ ตก
ฟีลเหมือนอยู่คาเฟ่เหมือนอยู่โรงแรมเลยเนาะ คือทำให้บ้านเนี่ยดูอบอุ่นน่ารักน่าอยู่มากๆเลยค่ะ เจเนี่ยเข้าไปดูบ้านยังรู้สึกเลยว่าอุ้ยสวยมากๆสวยทุกจุดเลยอะค่ะ หลังนี้เนี่ยเรียกได้ว่าใครที่อยู่อาศัยนะคะ ก็คือว่าต้องมีแต่ฟีลแบบผ่อนคลายสบายๆแน่นอนเลยค่ะสำหรับห้องน้ำนะคะ
ค่ะ
ก็ตกแต่งโทนสีขาวๆฟ้าๆนะคะ สุขภัณฑ์ทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะคะ
และ
โซฟานะเป็นของ Index Living Mall นะคะ ขนาด สาม ที่นั่งที่เราจะไปนะคะเป็นห้องครัวนะคะ
และ
ก็กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ใครที่สายทำกับข้าวต้องชอบจะไปห้องครัวเดี๋ยวแวะมาในส่วนอีกห้องนึงนะคะ
ก่อน
ห้องนี้นะคะจะไปทำเป็นห้องนอนก็ได้นะคะทำเป็นในส่วนของห้องนอนด้านล่างก็เหมาะนะคะสำหรับผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าจะทำเป็นในส่วนของห้องแบบพักผ่อนผ่อนคลายกันเนี่ยได้เลยนะคะ มีกว้างมากๆด้วยนะคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามลงตัวเรียบร้อยเลยค่ะที่สำคัญนะคะก็ยังใกล้ในส่วนของห้องครัวนะคะงานได้จริงนะคะ
และ ใช้
แล้วก็หลังนี้นะคะ สวยงามลงตัวมากๆเลย ห้องครัวเนี้ยจะบอกเลยว่าใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของนี้ค่ะ โต๊ะรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีช่องแสงระบายอากาศเป็นหน้าต่างให้ด้วยค่ะ และหน้าต่างนะคะ ก็มีเหล็กดัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เลยสำหรับครัวนะคะ ก็ทำเคาน์เตอร์ครัวใหม่เรียบร้อยนะคะ แถมพิเศษไปเลยนะคะ กับเครื่องดูดควันเตาแก๊สแล้วก็ซิงค์ล้างจานทุกอย่างให้เรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะฟังก์ชันนะคะ
ค่ะ
ครบตั้งแต่ในส่วนของหน้าบ้านนะคะ ในบ้านนะคะคือครบทุกจุดเลย หลังนี้นะคะสวยงามลงตัวแล้วก็การเดินทางก็สะดวกมากๆเลยค่ะ มาด้วยกันสี่ห้องนอนนะคะ ด้านล่างหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านบนกันค่ะสำหรับห้องนอนนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นพื้นที่โล่งโปร่งกว้างสบายนะคะ ด้านบนนะคะมาด้วยกันถึงสามห้องนอนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องน้ำกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ห้องน้ำด้านบนนะคะ ก็โล่งแล้วก็กว้างนะคะ
ตกแต่ง
ลงตัวนะคะ สุขภัณฑ์นะคะ เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยค่ะ แล้วก็เป็นห้องน้ำที่กว้างมากๆด้วยเช่นกันค่ะ
สำหรับ
ห้องนอนในแต่ละห้องนะคะ ก็สามารถวางเตียงนะคะห้าฟุตหกฟุตได้สบายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของหน้าต่างนะคะ ประจำแต่ละห้องเรียบร้อยเลยค่ะส่วนของห้องนอนนะคะ
ใน
ก็ลมพัดดีเลยนะคะ ห้องนี้เนี่ยมีหน้าต่างสองบานแบบนี้เลย ลมพัดเข้าออกสบายๆ ใครที่สนใจบ้านสวยๆทำเลดีๆแบบนี้นะคะ
ใช่
ใกล้รถไฟฟ้าสถานีคลองบางไผ่ด้วย อยู่ตรงแถวเซ็นทรัลเวสเกตนะคะขนาดกำลังดีนะคะ
นะคะ
หลังมุมสี่ห้องนอนนะคะ
ค่ะ
สองห้องน้ำขนาด สามสิบเอ็ด ตารางวา กว้างสวยงามแต่งครบแบบนี้นะคะสนใจนะ
สน
ทัก เจ เจ โฮม ได้เลยค่ะ มาในราคา สามจุดหนึ่งเก้า เงินเดือนนะคะ สามหมื่นสองพัน เป็นเจ้าของบ้านได้เลย หรือว่าเงินเดือน สองหมื่นสองพัน ท่านก็เป็นเจ้าของบ้านได้เลยนะคะ